It's going down for real.
ครับผม Nicky GameZ นะครับวันนี้จะมา โปรโมท channel คุณ BMC นะครับหรือคุณบอลเกมเมอร์นะครับเขาก็เป็น channel นี้ก็ทำคลิปเกี่ยวกับ ทำ intro ก็ ถ้าใครอยากได้ intro 3D 3มิติก็สั่งเขาได้นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าฟีฟ่าจะจ่าย TrueMoney หรือ AIS ก็ได้นะครับ หรือ Steam มั้งไม่รู้อันนี้สมาชิกเขาก็ประมาณ60 คนนะครับก็อย่าลืมไปกดไลค์ subscribe ให้เขาเยอะๆนะครับเดี๋ยวผม ไปดูคลิปเขาก่อนอันนี้ก็เป็น intro คล้ายๆของคุณส ครับเป็นไงใช่ไหมเมื่อกี้เสียงดังกันหน่อยนะครับก็ขออภัยด้วย ไม่ปิดเสียงว่าเสียงแป๊บลดเสียง มาดูอันออกไปครับนี่ ซอสไม่รู้อ่านว่าอะไรไม่รู้ โอเคพอครับเท่ แต่ ดูโอก็ดูไม่ค่อยชัดนะครับ แต่อันนี้ก็ ผมไปดูมาแล้วรอบนึงก็ไม่ค่อยชัดเหมือนกัน โอ้ชัดเยอะอ๋อ ลิปซิงอะไรไม่รู้นะครับนี่ อันนี้ก็คล้ายๆของคุณจักริดคุงมั้งครับไม่รู้ เอ้ยไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ครับของคล้ายๆคุณจักริดคุง นี่ไปเลย ถูกใจด้วยโอ้ย นะครับก็ เท่มากฝีมือดีด้วย นะครับโอเคครับสำหรับนี้ก็ขอจบรายการเพียงนี้ครับสวัสดีครับ
Love HD.